แต่งหน้าเสร็จแล้วต่อไปก็คือขั้นตอนของการทำผมนะคะ เรามีของเล่นใหม่ด้วยทุกคนนาราเป็นคนที่ชอบหนีบผมมากเรียกได้ว่าหนีบแทบทุกวัน อันนี้เป็นอุปกรณ์จัดแต่งทรงผมของ LESASHA คือเขาออกมาการองซีรีส์มาใหม่ทั้งหมด 3 รุ่น 3 สีนะคะ ส่วนนี้เป็นสีลาเวนเดอร์ อุ๊ยสีเข้ากับเสื้อฉันเลย รุ่นนี้เป็นแบบ auto twist แกน 25 น้องเป็นเครื่องม้วนผมอัตโนมัตินะคะ แบบทำลอนง่ายมาก เดี๋ยวจะทำให้ดู วิธีเปิดก็เท่นะ ก็คือหมุนเอากึ๊กนี้แล้วไฟมันก็จะขึ้น แล้วตรงนี้ก็จะหมุนได้ 2 แนว ก็คือเราใส่ช่อผมลงไปนะคะ แล้วก็กดปุ่มให้แกนมันหมุนแบบนี้ได้เลย เห็นไหมทุกคนง่ายมากนะคะ แล้วน้องก็จะออกมาเป็นรอนแบบนี้เลย รวดเร็วประหยัดเวลามากๆ แล้วก็แนะนำเลยว่าถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่หัดรอนผมนะคะ รุ่น auto twist แบบนี้ก็จะเหมาะมากเลย ถ้าเกิดใครอยากจะทำเป็นรอนแน่นรอนคลายก็แล้วแต่เราเลยนะคะ
Mary Jane, she's a lover like a pipe bomb. She's got the pink sunglasses, high heels, gonna walk it out. Mary Jane, what you doing in the backseat?
ตอนนี้มันอาจจะดูเป็นก้อนๆใช่ไหม แต่ว่าใช้หวีสาง นี่อันนี้ข้างนี้คือที่สางแล้วนะคะ ดูสุขภาพดีเวอร์สางอีกข้าง Oh my god เด้งมาก แล้วมาการองซีรีส์เขาจะมีอีก 2 รุ่น ซึ่งสีก็น่ารักมากเหมือนกัน มีเครื่องหนีบผม LESASHA Wavy สี Rose แล้วก็เครื่องหนีบผม LESASHA Straight and Curl วันนี้สีมิ้นท์แล้วนะถ้าชอบของ LESASHA นะคะ คือแกนทำความร้อนของเขาอะเซรามิกจะช่วยกระจายความร้อนได้ทั่วถึง แล้วก็สม่ำเสมอ มันจะทำให้ลอนผมของเราอยู่นาน แล้วก็ LESASHA มีบริการหลังการขายด้วยนะคะ พวกรับประกัน call center อะไรต่างๆ เขาดูแลหลังการขายดีมาก